เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน Game Roblox Map Anime Warriors Simulator 2 นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาลองซื้อของอย่างหนึ่งนะซึ่งผมเก็บนานมากกว่าจะได้เหรียญมา ไม่เข้าดีกว่า กว่าจะเก็บเหรียญมาซื้ออันนี้ได้นะครับ คือ Accel token นะครับ เพราะอยากรู้มากเลยมันทำอะไรได้นะ ก็เลยโอเค เก็บซื้อเลย ลองดูนะครับ ดูเวลาตรงนี้นะ ซื้อเลย โอ้ ไม่เอ๊ะ อ๋อ มันคือ buff เหรอ เขาบอกว่า use to speed up process 15% speed up process อะไร process ตรงนี้เหรอ อ๋อ ใช่ครับ อ๋อ มันคือของที่เอาไว้ใช้ลดเวลาเราทำดาวตัวนะครับ เออ อันนี้อีก15นี่ เดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้ดีกว่านะครับ นะมันคือมันลด 15% นะครับ เดี๋ยวผมจะ craft Saber 3 ดาวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปใช้ลดตอนนั้นละกันนะ ก็ถือว่าเคลียร์เรื่องที่ค้างคานะครับ แล้วก็ไอ้ buff Godly Boost นั่นผมเคยซื้อมาใช้เหมือนกันนะครับ มันเป็น buff เขาบอกว่ามัน buff ปริศนา แล้วก็เพิ่มโอกาสออก shiny อีก 1% นะครับ เคยซื้อมาลองละ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมว่าไอเนี่ยคุ้ม ไอที่ลดเวลาเนี่ย 15% เนี่ยคุ้มเลย เพราะตอนนี้มันยังไม่มีอะไรนอกจากเราจะจ่าย Robux เพื่อลดเวลามันนะครับ อันนี้คือ 15% 15% นี้ก็ได้อยู่นะ มันก็ช่วยลดได้ครับ เราก็แบบเอาตัว shiny 2ตัว เพื่อ craft ทำให้เร็วขึ้นแล้วก็จ่ายไปอีก 15% มันก็ประหยัดเวลาได้ น่าจะวันเลยมั้งวันสองวันเลยมั้งนะ ก็คุ้มอยู่นะ เอาละครับไปสุ่ม buff กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ยืน AFK Farm ใน map Curse High Curse หรือเปล่า ชื่อ map อะไรวะ Curse High นะครับ น่าจะ3 วันนะ ก็มีเปิดไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออันใหม่ได้มา ประมาณนี้แล้วผมก็จะมา สุ่มให้มันได้ buff ที่มันดีๆหน่อยอะ โอเค ไปเลยโกโจของเรา 300 นี่จะได้หรือเปล่า ลองดูนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ฮะม่วงก็ยังไม่ค่อยจะออกเลยนะเราจะหวังสีรุ้งนะ อ๋อมาแล้วสีทองเมื่อกี้ แต่ Hunter ไม่เอานะครับ Hunter นี่น่าจะเป็น buff ที่ ไม่ค่อย อยากได้เท่าไหร่ครับ คือ อย่างน้อยถ้าได้ buff หมัด มันก็จะ boost DPC ของเราได้เยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นธนูนี่มันไม่เพิ่มเลยนะมันเป็นอัตราติดคีแทนนะครับ เฮ้ย ได้หมัดอ่ะ ใช้เป็น100 กว่าเอง เอาไงดี เมื่อกี้ใช้ไปกี่อันวะ เรามี300กว่าใช่ไหม ไม่100กว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ดีกว่านะเพราะว่า ผมจะเปิดได้ตัวรับอีกตัวหนึ่งแล้วครับจะ 750,000 ละ ตอนนี้ได้ 400,000 กว่าแล้วนะครับเอาไว้สุ่มโกโจอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ อันนี้เอามาสุ่มกาโร่แล้วกัน100 กว่าอันนะครับ ไปเลย
I don't love you, 'cause I love you, yeah. It's hard for me to communicate the thoughts that I hold, but tonight I'm gonna let you know. Let me tell
คลิก
baby, let me tell the truth. You know what I'm thinking, I see it in your eyes. You hate it, you want me, hate it when you cry. You're scared to be lonely.
โอ้ ทองออกเยอะอยู่นะ แต่ <laughs> มันเป็นแบบ <laughs> กรีดนั่นก็ พอใช้ได้นะครับ แต่ผมอยากจะเพิ่ม DPC ซะมากกว่า เพราะตอนนี้ผมยังยืนแมปใหม่ไม่ไหวนะครับยืน AFK ไม่ได้นะมันนานเกิน
Baby, I would die for you.
อะไรจะเจ๊งว่ะ โอ้ วัดสมองมัน-1 special move อย่างน้อยก็สตรองวะ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหคอเล็ก เจ๊งสิฮะ เหลืออะไรอ่ะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคลิปนี้ ความจริงก็แค่อยากรู้ ไอ้ Accel token อะไรว่าทำอะไรได้ก็ ถือว่ารู้กันนะครับว่า Accel token มันช่วย ลดเวลาทำ 15% นะครับ โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ